กลับมาบ้านเซอร์ไพรส์อีกแล้วจ้า วันนี้ท่วมหนักกว่าเดิม ยาวมาถึงตรงนี้เลย ปกติจะถึงแค่บันไดเท่านั้นเอง แน่ ท่วมอีกแล้วจ้า เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลย เพิ่งจะสาน้ำไปหมู่บ้านนี่เอง นี่จ้า นี่จ้า มาอีกแล้วจ้า โอ้ อันนี้ย่าคือปิดห้องน้ำไว้ นี่ ดูก่อน หมด โว้ ท่วมแล้วจ้า ดูซะก่อน ท่วมหลังเท้าเลย คน คักหลาย ปวดฉี่ได้ปะนี่ ฉันเพิ่งจะตักน้ำออก ถูอย่างสะอาดสะอ้านไปหมู่บ้านนี่ ท่วมอีกแล้ว พี่น้องเอ๋ย ปีนี้เล่นน้ำสนุกมากเลย นั่น ตู้เริ่มเปื่อยแล้วจ้ะ ตู้เราคือขอบนี้แล้วเด้อ เปื่อยแล้วจ้า ท่วมอีกแล้วจ้า ท่วมอีกแล้วนะจ๊ะ ไม่รอดจ้า ดูในครัวของเรา ไหลเข้ามาเต็มบ้านเลย ตอนนี้ย่าได้ถอดปลั๊กตู้เย็นไว้แล้ว มาจ้า ท่วมอีกแล้วจ้า มีงามพระราม 8 ฝนตกปีนี้ หนักหน่วงเอาการ แค่ที่น้ำข้างนอกก็ไม่ไหลเข้ามานะ แต่มันผุดมาจากท่อระบายห้องน้ำ เปียกหมดเลย เลิศ ม่วนหลาย ถ่ายเก็บไว้ดูจ้า ปิดไฟก่อน เราจะย้ายไปอยู่บ้านย่ากัน ขุดระดับน้ำ ก่อน ไต่บันได โอ้ เอาปลามาปล่อย มันทำไม่ได้หรอก เพราะว่าน้ำฝนไม่หยุด
ตัวออก มันไม่ได้ขี่
เออ นี่วันนั้นไหลมาแค่นี้
เดี๋ยวมาใส่
อันนี้ยังแห้งอยู่
นี่
บ่เปียกเราไม่หล่ออยู่ แต่ซ้ำนี่ นี่เริ่มมาถึงนี่แล้ว กวาด กวาดสี ผักหลายน้ำท่วม
เขาไปเลย
โอเค เดี๋ยวตามไปค่ะ ตกทั้งวันทั้งคืนไปเลยจ้า บ้านอยู่ไม่ได้แล้ว จะไปกินข้าวที่บ้านสวน กลัวไฟดูด เมื่อกี้ก็ลุยฝนมา ในบ้านก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะต้องรอให้ฝนหยุด ถึงจะทำการตักน้ำออก วิทย์น้ำออกจากบ้าน ทำความสะอาดอีกครั้ง โอ้ย เนาะ เมื่อยแท้เนาะ ก็จะเศร้าเมื่อยหมู่บ้านนี่ เฮ้ย คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอัปเดตอีกต่อไป บ๊ายบาย